สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนค่ำๆ แลงๆ พี่น้อง ตอนนี้บ่าวเอื้อสิลงบ้านตุ้ยๆ พี่น้อง บ่าวอาจกับตุ้ยๆ เพิ่นโทรมาว่าให้ลงไปหา มีอีหยังเนาะพี่น้อง แต่ว่าก่อนอื่นก็สิเอามันลงไปให้นาง พอได้หมกพี่น้อง บรรยากาศเย็น มื้อนี้ก็เลยใส่เสื้อสีอุ่นๆ จักหน่อยพี่น้อง สวัสดีค่ะหนูนา อ่ะ เอาถือ
สบายดีจ้ะทุกคน โอ้ย ใส่กระตารถนั่นดิ
มันบังไฟข่อย ไป เฮาลงไปบ้านตุ้ยๆ กันพี่น้อง
ไปทำอะไร
ไม่รู้
หมูดำ ดำแล้วมาพอกแป้งอีก เฮ้ย เฮ้ย
กล้องเขาสดเนาะ ออกจากบ้านแล้วทุกคน
อีหยัง
อย่า มืดไหม เส้นทางที่เราจะไป แต่ว่าบ้านก็เปิดไฟไว้เต็มอยู่ดอกเนาะ เสียงลมแหน่เด้อจักหน่อย <laughs> ก็มันมืดเนาะ ก็เดินทาง ไฟสูง หนาว
ลมพัด
ไปวึงวึง เพิ่นว่าให้ลงไปหาอยู่บ้านตุ้ยตุ้ยพี่น้อง อาจและเจ๊ตุ้ย เพิ่นว่าลงมาหาแน่ อยู่บ้านเจ๊ตุ้ย อะไรยังไง เนาะ
เออ
เขาเจ้าได้เข้าหลายเลย อันนี้อยู่ในเขตบ้านเด้อพี่น้อง อยู่ในเขตบ้านนาหนองผือ มันก็สิมืดแน่ เพราะว่าบ่มีไฟเยื้องทางเนาะ เพราะว่าเฮายังบ่มีงบในการใส่ไฟเหมือนบ้านนาพวก บ้านนาพวกได้แล้วพี่น้อง ได้แต่ว่าขาดบังนำแล้ว <laughs> ไปของบ่ดีมาเนาะ อันนี้วัดทุกคน ก็ยังดีหน่อยหนึ่ง ได้โซลาร์เซลล์มา โอ้ หลายหลอดอยู่เด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแปดหลอด ได้โซลาร์เซลล์มาเจ็ดแปดหลอดพี่น้อง มันก็สว่าง นี่ดิ สองหลอด เขาเจ้าปิดบ่แฮง อีหยะ ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามอยู่บ้านตุ้ยๆ แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้จะถึงบ้านตุ้ยๆ แล้ว
โอ้ย สะเอะมาจนสุดทาง ได้สิได้เห็นคน อุ้ย เซออยู่อุกอักอึกอักอยู่
ผู้หญิงยังบ่ใส่เสื้อ ดูดแล้วสิดูดแล้วสิดูด
แล้ว
กันย่างไปแล้วคืออยากแบบไปซอย โอ้ย อุกอั่งนะผู้หญิงตดเหม็นนี่เด้ โอ้ มีอะไรให้ฉันลงมาดึกดื่น หืม
ประกาศข่าวดี
ว่า
ฉันท้อง
กับตุ้ยตุ้ย
ฉันได้โต ฉันได้โตแล้ว
ฉันได้ห้าตัวอยู่ที่ท้อง
เหรอ
เอ้า
ตุ้ย นี่พ่อเหรอเนี่ย ใช่ไหม
เขากินยาเบิด 4 เม็ดแต่ยังบ่ลง
เหรอ
สวัสดี
ตายแล้ว ตุ้ยตุ้ยจะเป็นพ่อแล้ว อาจท้องทุกคน
ฉันท้อง ฉันท้องนะจ๊ะ มารับผิดชอบฉันด้วย
นี่เด้คนรับผิดชอบ
แล้วแล้วเขานะ
บ่คือแต่มาแล้วก็จะลือ
แล้วแต่มัดบ่ทันหื้อ ก็เดี๋ยวว่ามัดครึ่งหนึ่งก่อนแล้วหื้อมาไว้
เอาไหม
ค่อยสิกินข้าว
เอาเนี่ยเอามา
เช็ดกระเพาะขึ้น
จานเลยร้อย
เพราะอันนี้นะ
นี่หยัง
ล้างเอาเองเด้อ
อยากล้างเอาเองเด้อนะ
เออ
นะเอามาให้หมู่กันแต่แม่โบรามาหืด
โอ้ ดีเดี๋ยวกูไปให้มึงไปขุดเอา
เฮ้ย
แบ่งเอาเลย เขายังไม่ได้กินดอกสนเลยนะ แบ่งเอา
อีหยัง ให้ใส่ข้าวนะ มากินแน่
เบิดแล้ว เสียใจด้วย มาซ่า
ค่อยกินมากินปี
ว่าจะมากินข้าวนำอยู่
คันบ่ขี้เกียจเลยเอาของข่อยดิ
ข่อยกินอิ่มแล้ว
ไม่ใช่บ่วงนะ
นี่ข้างนี้อ่ะ ตักมาข่อยจะไม่ได้กินเอาเลย
มาจะคำจากใดนี่
เอาโลด
ได้มึงอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
เอาหมดนี่เลย ข่อยจะเอาข้างนี้ เอาเบิดเอา
เออ ปีกไว้ดีก็เกลือดีนะ ทำกินไปกองลงเลย
ไอ้เอื้อ มื้ออื่นไปซอยเดี๋ยวได้สิซื้อแบ้มาหาสู่กิน
เบื่อเป็ดแล้ว อยากกินแบ้
สิไปซื้อแบ้มาหาสู่กิน
เป็ดไก่ดำนาอันเกี่ยวข้าวจนมันสิเป็นโตเป็ดโตไก่แล้วเนี่ย
อย่าแบ้มาสู่กิน ไปซอยเถอะเด้อ ซอยเข้ามาแล้วขว
โอ้ย ขอยงอนล่ะ เขามีว่าวนำดอก
เออ เซิน
แต่เจ้าก็ยังมีว่าว
เว้า เว้ากันตามมันมนุษย์คือกัน
อีหยังอันนี้นะ
นกบ่
บ่
บ่
หนู
วิญญาณไก่
เอาซิมเบิ่งดู ซิมเบิ่งคำหนึ่ง
ก็ลืมไป ถ้าว่า ถ้าเป็นนก
มันคืออีหยัง
เอา ไก่เอ้ย
กินย่างไก่ กระดูกโพยมัน
อ้าว มันสิบ่เชื่อนะ จะตื่นไปอีหยังกันซิมเบิ่งก็จังได้ฮู้ว่า
ให้ตุ้ยกินก่อน
โอ้โห มันกินจนมันเบิดแล้วนี่นั่น
ตุ้ยตุ้ยไม่กินหนู
เออ นี่เจ๊ตุ้ย เออ
นก
ไก่
เจ๊ตุ้ยก็บ่กินนก อันนี้ไก่
แล้วมื้อนี้เธอต้องมามัดขาช่วยตุ้ยตุ้ย
จ้า
อ้าว
ทางเจ้าของก็ให้เขาคน เพราะว่า
ค่ะ ฉันก็เลี้ยวหาเธออยู่
ตอนแลง
จักโมง
ฉันมานี่ละ 3 โมง
เขาขึ้นไปจักโมงวันน่ะ
4 โมงเนาะ
บ่ เขาขึ้นไปเอ็นนั่นนะ
ขึ้นไปพุทธนะ
เจ้าไม่ได้เบิ่งโมง
เขาแล้วเกี่ยวข้าวประมาณ 2 โมงปลาย
โอ้ย ฉันนอน
นอน ค่ะ เป็นยังไงนอนค่ะ เมื่อย สลบสลาย
เออ นอนบ่อิ่ม
คนท้อง
คนท้อง เฮ็ดอะไร สลบสลายตี 3 นะคะ
มา
ก็ไปจอดรถในหน้าบ้านเจ้าห้องกับบ่ค่า
เมื่อคืนนี้
โอ้ย 5 ทุ่มฉันก็หลับปานยังแล้ว
แล้วกูไปทุบไพ่หน้าบ้านบ่
น่าจะตุ้ย
ดึกดื่นพากันไปเตะตะเว
เอาไปลอยผู้ชายน้อย
เฮ็ดได้เสร็จผู้ชายเพราะว่าเอิ้นใส่อยู่แหวดแหวดมาเด้อมาเด้อ เพราะว่าก็ไปแต่ว่า
ทุกคนรอว่ามาแม่
แล้วมื้อนี้รอผู้ชายน้อยมันอีกบ่
ทุกคนรอมาแม่กันจะกินปลา
ผู้ชายน้อยตายเขาหล่อเลยนะ นอนหลับ
เมื่อคืนนี้เขารอว่ามาแม่กันจะกินปลาแล้วเป็นเขามา เป็นเขาซื้อมาเขาไปลักตึกปลาเพิ่น
ผู้บ่าวพาผู้บ่าวน้อยนอนดึกเมื่อคืนนี้ตายคอหล่อเดี๋ยวนี้นั่น
เมื่อกี้รอก่อนนะบ่ได้
มันพาวหรือจะเอาไปให้ชีแตกยัง
สร้างตัวมันฟ้าวหุ่น
ถูก
ก็จ้างแต่ก้อนเกี่ยวข้าว
ขุดแล้วมันนะ มันไปขุดมาแล้วมันเข้าก็เอามากินแล้วมันมีแต่ตะกินอะ
กูจะมันไปไข่อ้อเลย
เมื่อคืน
มันจะตายเลย
ว่าสิไปถือแฮกับเจ๊ตุ๋ยอยู่ ไปตึกแฮนั่น เนาะ นอนไปเมื่อกี่เมื่อดาก
มันติดกล้องอยู่
มันไปเอาไข่อ่อนๆแล้วอยู่เลย
กล้องหน้า
เห็ดปวก เห็ดปวกรอบหลังนี่ก็ได้หลายอยู่
จะถามนี่
นี่ พวกคือว่าตาไปแล้วพวกนะกินเพื่อแล้วบอกแกงวันนี้นั่น
เออ
อยากไปอยู่ข้างๆเกี่ยวข้าว ไปบ่มื้ออื่น บ่ได้ ไปซื้อตลาด
มื้อนี้นะได้กินแกงแล้วพวกให้เพิ่งข้าว
บ่ เห็ดพวกมันเคยบอกแล้วจะไม่ไปซ้อม
บ่
เอามันออกนะคะ
อยู่เจ้าบ่มาออจะไปเอาโลด เจ้าผู้จัก
แต่ว่าเห็ดหมากอ่อยก็ได้
ขอยยังมาอยู่ มีสาวค่าเกี่ยวข้าวเลย
กินข้าวอยู่กับตอนปากปาก
แค่เพราะว่าเพลงมันไปนะ มัน
มันสิ้นแล้ว
ค่อยมาเริ่มต้นใหม่แล้ว
ต้นละเพื่อหึงเลย เออ ผมว่าหึงกันแน่นั่นแหละ เขาก็ต้อนรับแต่ว่า
เป็นแม่ยาไม่นี่ไง เก็บเสียงนี่ก็บ่ได้
บ่ได้
ต้นผู้มันมีได้ยินนะ
เออ ต้นผู้มันมีดังนั่นมันเหม็น ผู้ต้นปูดปูดออดเสียงดังมันมีเหม็น
เอาไปล้างอันนี้เนี่ย แล้วก็
บ่ได้ บ่ได้ มันหนาวไปสิน้ำเด้อ
ขูดอีกสองขูด อย่ากันมา แบ่งกันกิน มา
50 บาท
ขาย 2 โล มันที่แบบว่าให้เอาเฮ้ย เข้ามาเอาฮอดเฮือนเนาะ
มื้อเขาละของซอกพอลูกไปซอยกันแล้วอยู่ดอก มัดกันดิ หนกันดิ มัดแล้วแล้วอย่างเงี้ย ตะวนมื้อก็หนแล้วก็มาปั้น
เขาบอกแล้วว่าเขาจะไปนะ
เดี๋ยว
เขาบอกแล้วว่าเขาจะไป
เจ็บแข้วพี่น้องเอ้ย แข้วแมง
ก็เดี๋ยวอันนี้ไปซอย
เด้
ได้ค่ะ ไม่ได้อ่านเทิงได้
ใช่ บ่มัก บ่ค่อยกินข้าว มันกินข้าวบ่แซ่บ
ตัวไปซอยเขาก็ได้ อย่าไป
ข้อยก็กินเดียวมื้อหนึ่งเจ็ดเทื่อ
เฮ็ดเวียกน่ะคือเฮ็ดได้แล้ว ข้าวเช้าน่ะเป็นข้าวเที่ยง
กินขึ้นเนื้อขาวเลย
เอา
เอาไว้ที่เปิดนะ
เอ้ยซีเมื่อย มื้อนี้นะเมื่อย เอ้ยซีเมื่อย แล้วพี่น้องเอ้ย เป็นตาเศรษฐกิจเข้าใหม่อยู่บ่ ยังว่าเอ้ยซีนั่น
เอาได้กินแล้ว ได้กินแล้ว แล้วดีแหละก็ได้กินแล้ว
บ่แล้วของเจ้าของยังบ่ได้สี
แล้วเราสิบ่เอิ้น
สร้างน้อยเฮ้ย
บ่ทันได้กินข้าวมาพอเดี๋ยวนี้นะ
แต่กูบ่ทันได้กินข้าว กูกำลังเทกิน
เออ กิน
ยังบ่ได้กินเลย
กินน้อย
เออ ไปกินต้มของมากินปิ้งเป็ดเถอะ
กิน
เออ ใช้ปิ้งเป็ดน่ะ
แช่น้ำไว้อยู่ขึ้นไปเฮ็ดโลด
เป็นเรา
ยังไงอะไร
บ๊อบบี้
เธอได้พินยัง
ยัง ฮักกะเปลี่ยนบ่ทันได้ เปลี่ยนที่อยู่บ่ทันได้ฮอดเดือน
ที่
โอ้ เป็นว่าเธอสิได้พินแล้วติ
ยัง
ก็รีบลงมา คิดว่าฉลองดีใจ
บ่ ขึ้นอยากกิน
มาตอนไหนเนาะ 12 โมง คนข่าวบ่อีน้อย เมื่อยปวดโต มื้ออื่นจังสิคนยิง เฮามื้อนี้เฮามัด เฮามัดเบิดมื้อให้มันแล้ว แล้วมื้ออื่นจังสิคน เฮาก็บ่ได้ถือว่าโทรศัพท์หลานก็ญาติกันซิ่งเปิดฮอตสปอตแล้วเฮาก็บ่ฮอดบ่ถือซ้ำ
ข่าวเพิ่นน่ะก็เป็นอะไรหลายหลายๆ เลยเกี่ยวแล้วนี่กวาดเอากวาดเอา
ของไผ มีแต่เฟือง เป็นมัดแล้ว
มาเด้อสิปิ้ง
ฉันเกี่ยวมือเดียวเลย
สิปิ้งปีกเป็ดกินในเฮือนนี่กับบ่าวอาจกับผู้บ่าวน้อย เขาดำเขาเอื้อ สิลอกผู้บ่าวน้อยมา
มาแล้วไปคือกินเด้อเป็ดเด้อ ไปเฮือนเขาก็กินแต่ปลาได้
เขาบ่ได้เยอะได้ปลามีข้าว
เออ
เขาจะกินแต่น้ำต้ม
เนาะเจ๊ตุ้ย
ย่าเด้อ
เขากินแต่น้ำต้ม
น้ำต้มบ่มีจ้า เขาบ้านประกาศ
พญาและบ้านคอยมี
เอ้ย พอดีจะไปสู่ผู้ใบกิน ตื่นรถ โอ้ย ไปขี่ครับไปแล้ว มันทั่ว
เออ
เฮ้ย ไปขี่ครับแล้ว
เออ
ต้นกับมันหอมนะเด้ ใส่ได้ได้สั่ง
เบิดมือเบิดเว้น
เขาบ่ได้ต้นเป็นเดือนแล้วครับ ซุมเจ้าว่ามาแล้วคอยมีบอกก็บ่ต้นบ่ขี่
เฮ้ย มันก็ได้ใช้อยู่ อยู่มันจะ
โอ้
มันเบิดแล้ว
แต่มันไม่ได้ใช้ยุ่ม แต่มันไล่เลยคือรถจักรได้ก็หุ้มโหนนั่นแหละ
มันล่วงแล้ว
กินหลายดอกอ้วน
จ้า
ไว้แล้วเจ้าก็สิจัดการไปนำ
เอามาก็คือบ่ล้างมาบ่
บ่แล้ว
เฮ้ย
ขายยังบ่ได้ล้างเด้อ เจ้าเคยบ่ ซื้อมันแล้วเขาล้างให้เจ้าน่ะ
เคยค่ะ เขาล้างอย่างสะอาดส่องใสนะจ๊ะ
ไม่ได้เคยเด้อ
เออ
มันสิบ่สด
ประจานเด้อพี่น้อง ประจานเด้อ เอามาให้หมู่กะบ่ล้างนี่เป็นตา
ดีแล้วสั่งแม่เธอไปขุดเอาเอง
เนาะ กินข้าวที่บ้านเจ๊ตุ๋ยนะจ๊ะวันนี้เนาะ ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย เอิ้นกันลงมาซุ่มแซว พบหน้าพบตาอะไรยังไงเนาะ บ่เห็นหน้าเห็นตากัน พัดแต่เกี่ยวข้าว
เอิ้นกันมาพังโต๊ดบ่ได้โต๊ดเฮิงแล้ว
เออ น่าจะแม่นจังซั่นแหละพี่น้องเอ้ย
คันสิโต๊ดตอนเกี่ยวข้าวกันบ่ทันเด้
มันบ่ทันแล้วเฮ้ย เกี่ยวข้าวนะมันบ่มีฮอดมีแฮงสิโต๊ด
โอ้ย สุค่อยเกี่ยวข้าวลมมื้อนี้จะแม่นว่าคัก
นับรวมกันมาเพื่อได้หลาย
นี่หว่า เกี่ยวข้าวลมมันจะแม่นว่าคักมื้อนี้นะ
เธอแล้วครั้งแรก
ว่าจะเอาเลี้ยงชิงมาต้มกินกับบ่าวจิวอยู่ค่ะบ่ทัน ตัวใหญ่เลยเฮ้ย นี่แหละประมาณสามไม้นี่แหละ
โอ้ย คันอยากรู้สิรู้แต่อยากยัง
เนาะ
อุ้มละสอง อุ้มละสาม
เอามา
โอ้ย อย่ามาเว้า
เออ
มากดจิรอให้หมู่นะก็บ่ได้จักโต
มันถืกด่าอยู่นั่นก็
โอ้ย สิไปหายากก้นหยังนี่ ถือเสียมนี่ไปบ่อนมันฮ้องจิริจิริแล้วก็ไปสับจุบเอาแล้วก็ได้
เอียนชิง
เออ ก็บ่ได้ว่าสิเล่า <laughs> เอาเห็นว่าก้น
เอ็นซิงในไฮ่นาในตัวบางไงมื้อนี้เนาะ
เออ
โอ้ย นะบางเดียวอันนั้นนั่นหูนะ
เจ้าบ่ได้ เจ้าบ่ได้ยอดวิวบ่ เออ
ได้ยอดวิวบ่คันได้งูสิงนั่น
เอามาต้มกิน
เอาละพี่น้อง ลงมามื้อนี้ก็บ่มีหยังมากมายดอกพี่น้อง บ่อาจเพิ่นโทรให้ลงมาเล่นนำผู้บ่าวเนาะ
ซุ่มแซวซื่อๆ พี่น้อง
จ้า เอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็เสียมาค่ะ จ้า สบายดีกันทุกคน สบายดีเด้อ
สบายดีจ้าเนาะ